นี่นะครับเวลาแห่งการรอคอยนะครับก็ใกล้จะมาถึงแล้วครับ
ครับผม ทุกท่านครับ ผู้ที่ได้รับรางวัล ของบริษัทไทม์ลี่นะครับอยู่ในมือผมเรียบร้อยและผมก็ทราบแล้วแต่ว่าผู้ที่ผมจะประกาศดังต่อไปนี้
จะมายืนด้านหน้า
ให้ก้าวขามาหนึ่งท่านนะครับ
พอได้ยินชื่อปุ๊บมายืนแถวนี้นะครับเอาละครับคนแรกครับ
ด้านหน้า หนึ่งท่านครับ ช่วยกันครับ หมายเลขหนึ่งครับ เดินมาก่อนครับ หมายเลขสองครับ อยากให้ท่านตบมือให้เขาด้วยนะครับเพราะตอนนี้เขากำลังตื่นเต้นมากบางคนหน้าซีดแล้วครับ หมายเลขสามครับ หมายเลขสี่ครับ หมายเลขหกครับ หมายเลข เจ็ดครับ หมายเลขแปดครับ และ หมายเลข เก้าครับ
ที่ประกาศรายชื่อนี้นะครับเดี๋ยวขอเชิญรับรางวัลจาก
ครับ ที่ผมประกาศรายชื่อ ทั้งเจ็ดทั้งแปดท่านนี้นะครับเดี๋ยวรับรางวัลนะครับ จากผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะครับคุณชุติพรขำคงของเรานะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านช่วยตบมือเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านในที่นี้เพราะว่าสามหมายเลขด้านหลังที่เหลืออยู่นะครับนั่นคือผู้ที่มีสิทธิ์เข้ารอบของเราทั้งสามท่านครับ ทุกคนมีความตั้งใจนะครับผมเชื่อว่าทุกคนพยายามแต่การแข่งขันครับก็ต้องมีแพ้มีชนะ